สวัสดีค่ะหญิงนะคะที่ปรึกษาการขายค่ะจากโตโยต้านั่นเองก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะก็ต้องขอโทษด้วยพอดีว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจะพามาชมนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะแนะนำเลยค่ะเป็น Fortuner นะคะ GR Sport ค่ะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2008 นะคะแล้วก็เป็นตัวขับ4นั่นเองค่ะซึ่งก็มีบางท่านนะคะได้ถามเข้ามาค่ะว่าอยากเห็นรีวิวสีดำบ้างนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้เราก็มีด้วยกันอยู่3สีนะคะมีสีขาวหลังคาดำแดงหลังคาดำนะคะทั้ง2สีนี้เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็จะมีสีดำล้วนนะคะเป็นอีกหนึ่งสีนั่นเองค่ะแล้วก็ราคาเจ้าตัวนะคะจะอยู่ที่ 1,899,000 บาทนั่นเองก็ส่วน สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะก็มีโปรโมชั่นให้นะคะจะเป็นส่วนลดนะคะให้อยู่ที่ 30,000 บาทนั่นเองค่ะพร้อมของแถมนะคะเป็นประกันภัยชั้น1ค่ะแล้วก็ ฟิล์มเซรามิกนะคะพวกกรอบป้ายผ้ายางอะไรพวกนี้นะคะยังไงก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลย ลืมบอกนะคะเจ้าตัวนี้นะคะแรงม้าอยู่ที่204แรงม้าค่ะแรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเจ้าคันสีดำนี้นะคะกับตัวแต่ง GR Sport ของเราจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากทางด้านหน้านะคะเดี๋ยววันนี้หญิงขออนุญาตนะคะพอดีว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเดี๋ยวยังไงจะชี้จุดแต่ละจุดได้น้อยลงนะคะ ด้านหน้านะคะไฟนะคะ ข้างหน้า daytime นะคะพอดีว่าจะอยู่ตรงข้างล่างเนาะ แล้วก็ตัวไฟ เป็น LED Light Guiding เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะคะก็จะเป็นแบบ sequential shift ด้วยค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ค่ะ สีดำนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหล่อแล้วก็ดุมากๆเลย ตัวนี้มีกล้อง 360 องศานะคะ ตัวโลโก้นะคะจะให้สังเกตนิดนึงค่ะ จะเป็นสีดำเลยนะคะ อันนี้ดำนะคะ อันนี้สีออกเงินเงินทองทองนิดนึงนะคะ มีกล้องมาให้นะคะ อยู่ทางด้านหน้าใต้โลโก้ ทางด้านขวานะคะ อันนี้ชุดตกแต่งของ GR Sport นะคะ เราก็จะมีคำว่า GR มาให้แบบนี้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์มาให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะขอเปิดไฟให้ดูสักครู่หนึ่งนะคะ พอดีว่ารถใกล้ส่งมอบแล้ว หญิงไม่อยากจะ ทำอะไรเกี่ยวกับรถเยอะนะคะ ตัวนี้ก็คือเราเปิดไฟให้แล้วนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกหญิงยังไม่ได้เปิดนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ sequential shift นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไฟเลี้ยวแบบ LED Light Guiding นะคะ ก็คือจะวิ่งตามเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ทางด้านข้างนะคะ อันนี้เริ่มที่ล้อก่อนเลยค่ะ ตัวขนาดล้อนะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 265 นะคะ 50 R 20 เป็นขอบ 20 นั่นเองค่ะ ก็จะมีเป็นตัว ครอบเบรกนะคะ เป็นของ GR Sport มาให้เลยค่ะ ล้อแม็กเป็นสีทูโทนนะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ ก็จะมี ซุ้มล้อนะคะมาให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีดำล้วนเลย ต่อกันที่ตัวไฟเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้าง อันนี้จะตกแต่งนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ทางด้านใต้นะคะ จะมีเป็นไฟ welcome light ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 องศาค่ะ ติดแถมเพิ่มให้นะคะ เป็นกันสาดค่ะ แล้วก็ตัวราวหลังคานะคะ อันนี้ก็มีมากับรถอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้เราจะมีบันไดนะคะ ข้างมาให้ด้วย ก็สีดำนะคะ ต้องบอกว่าเลอะง่ายจริงๆค่ะ นี่นะคะก็จะมาเห็นนะคะ เป็นรอยนิ้วมือแล้วเนี่ย ล้างปุ๊บนะคะ เราเปิดประตูนิดนึง ก็จะเห็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภายในก่อนนะคะ ทางฝั่งคนนั่งก่อนเลย มาเริ่มกันที่เบาะนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็ปรับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะจะเป็นหนังนะคะ ผสมกับผ้าสังเคราะห์นะคะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เป็น GR Sport นะคะ มาให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ สีดำตัดกับสีแดง ทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล่องเก็บนะคะ ใส่ของให้นะคะ อันนี้ก็คือจะรักษาความเย็นด้วยนะคะ เป็นคูลบ็อกซ์นั่นเอง มีที่วางแก้วนะคะ มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ป้องกันการหนีบด้วยค่ะสำหรับคู่หน้า มีที่วางแก้วนะคะ มาให้อีกหนึ่งจุดนะคะ ส่วนทางด้านลำโพงนะคะ เป็นของ JBL นั่นเองค่ะ ก็ขอโทษทีอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีเป็นตัว ม่านข้างหน้านะคะ จะมีกระจกให้นะคะ แล้วก็มีไฟมาให้ด้วยแบบนี้เลย อันนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ มีชุดขัดเคลือบสีนะคะ ให้ด้วย มาดูทางด้านหลังนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำมันนะคะ ก็จะเติมเป็นดีเซลนะคะ ถังของน้ำมันนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ 80 ลิตรนั่นเอง ส่วนทางด้านท้ายค่ะนี่ตัวไฟนะคะ เป็นไฟ LED เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟทางด้านหลังก็วิ่งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งการตกแต่งนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ อักษร Fortuner นะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำเช่นกันค่ะ ก็จะมีนะคะเป็น กล้องนะคะมองหลังนะคะมาให้ด้วย เซ็นเซอร์ท้ายนะคะเราก็มีมาให้เช่นกันนะคะ จะเป็นอยู่ที่ 4 จุดนะคะ อันนี้นะคะ จุดที่ 1 ค่ะ จุดที่ 2 นะคะ จุดที่ 3 ค่ะ แล้วก็จุดที่ 4มี 5 จุดนะคะ ขอโทษที ก็ตัวนี้จะเตะเปิดได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าพอดีว่าหญิงไม่ได้พกกุญแจมาด้วยนะคะ ซึ่งเงื่อนไขการเตะเปิดนะคะ ตัวนี้บอกตามตรงค่ะว่าค่อนข้างที่จะเตะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงหญิงขออนุญาต เป็นกดเปิดให้ดูก่อนนะคะ จะอยู่ระหว่างตัว T กับตัว U นะคะ กด1ทีค่ะ เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านหลังนะคะ เราก็จะตัวนี้เป็นตัวถาดท้ายนะคะ ไว้กันเวลาวางของแล้วก็เลอะนะคะ ประตูหลังนะคะก็ยังคงป้องกันการหนีบอยู่นะคะ แต่หญิงจะเปิดเป็นตัวไฟให้ดูนะคะสำหรับ ไฟเลี้ยวนะคะ เวลาเลี้ยวทางด้านหลัง อันนี้ไฟก็จะวิ่งนะคะ เป็น sequential shift ค่ะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะวิ่งแบบนี้เลยค่ะ ทางด้านประตูท้ายนะคะ นี่เราก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า GR Sport นะคะ มาให้แบบนี้เลย ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้บอกเลยค่ะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทางด้านภายในกันบ้าง เดี๋ยวหญิงให้ดูนิดนึงค่ะ ทางด้านกระจกมองข้างนะคะ เรามีแจ้งเตือนนะคะ มุมอับสายตาตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่แผงประตูด้านข้างเลยค่ะ ซึ่งตกแต่งนะคะ เป็นหนังหมดเลยนะคะ ตรงนี้ จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเป็นโนแบ็กนะคะ เป็นดำเงานั่นเองค่ะ การปรับการมองเห็นนะคะ กระจกทั้งสองข้างนะคะเป็นไฟฟ้า ปรับพับเป็นไฟฟ้าค่ะ อันนี้จะเป็นล็อกประตูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการเด็กเปิดกระจกนะคะ ทั้ง3บานด้านหลังนั่นเองค่ะ ก็ทั้ง4บานนะคะ จะเป็นออโต้หมดเลย จากการหนีบนะคะ เฉพาะคู่หน้าค่ะ มือจับนะคะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัวลำโพงนะคะ เป็นของ JBL ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตรงปุ่ม Push Start เลยนะคะ ปุ่ม Push Start ก็จะเป็น GR Sport มาให้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบนะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะล็อกได้นะคะสำหรับการคลิกเปิดประตูหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแจ้งเตือนเซ็นเซอร์นะคะ ไม่ชอบก็ปิดได้ค่ะ ก็นี้สำหรับเปิดประตูท้ายค่ะ เปิดฝากระโปรงแล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะ ถัดลงมานะคะ คันเร่งแล้วก็เบรกนะคะ ก็จะเป็นแบบสปอร์ตมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวพรมนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นของ GR โดยเฉพาะเลย มี scuff plate มาให้แล้วนะคะ ตัวเบาะนะคะก็เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่หญิงแจ้งไปนะคะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เป็นแบบเจาะรูนั่นเองค่ะ หญิงจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็คือจะมีรูเล็กๆมาให้นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ GR Sport โดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นหนังค่ะ ตัดกับด้ายสีแดงแบบนี้เลย นี่เราก็มีตัว Paddle Shift นะคะ มาให้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control ค่ะ มีแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ แจ้งเตือนการชนด้านหลังค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับฟังก์ชันนะคะ ที่หน้าเรือนไมล์นะคะ ตรงนี้นั่นเอง ก็อันนี้จะเป็นส่วนในฝั่งของวิทยุนะคะอันนี้เป็นปรับอากาศนะคะ เป็นแบบแยกอิสระนะคะสองฝั่งค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นช่วยในเรื่องของการลงทางลาดชันค่ะ มีแท่นชาร์จไวเลสไร้สายมาให้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ปรับเป็น too high 4 high 4 low นะคะ ถัดมานะคะก็จะมีช่องเก็บของนะคะ เป็นวางแก้วมาให้อีก2จุดนะคะ ฐานเกียร์นะคะ ตรงนี้จะตกแต่งนะคะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองค่ะ ก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ มี Eco Mode Normal Mode นะคะ แล้วก็ Sport ค่ะ มีการลื่นไถลมาให้ด้วย ส่วนเบรกมือนะคะ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าค่ะ ข้อดีนะคะของการยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าก็มีนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านไหนที่มองว่ารถราคาอยู่ที่เกือบ2ล้าน เบรกมือนะคะ ยังเป็นเบรกมือแบบแมนนวลอยู่ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเวลาซ่อมนะคะ หรือเวลาเสียค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่จุกจิกนะคะ เหมือนระบบไฟฟ้าแน่นอน มีบล็อกตรงกลางนะคะ มาให้เก็บของด้วย แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเห็นในเรื่องของการรีวิวแบบเต็มๆหญิงจะบอกว่าคันนี้ค่ะ เป็นของลูกค้า ที่จะรับพรุ่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งหญิงจะไม่ขอ กับพี่นะคะที่เขาเป็นเคสเจ้าของรถนะคะ ว่าจะขอทดลองหรือ เราจะขอเป็นแบบ รีวิวแบบขั้นฟูลอะค่ะ เดี๋ยวนี้หญิง ปลดมาให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนค่ะ ถ้าเป็นรถเทสนะคะ หญิงก็จะสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ รีวิวให้ลูกค้าเห็นได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้พรุ่งนี้จะส่งมอบแล้วนะคะ นี้ก็ปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลยค่ะ นี้อยากให้ฟังเครื่องเสียง แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าลูกค้าต้องมาฟังของจริงนะ เราก็จะสามารถที่จะปรับ ในเรื่องของเสียงได้นะคะ เนี่ยค่ะมีเสียงสูงต่ำนะคะ ปรับอัตโนมัติ ก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ จะมีตัว ที่เรียกได้ว่าควบคุมค่อนข้างเยอะเลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Miracast ก็ได้นะคะ แต่ว่ามือถือก็ ต้อง รองรับนะคะ พอดีว่าหญิงใช้มือถือของหญิงถ่ายอยู่นะคะเลยต่อให้ดูไม่ได้นะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีตัว นี่เลยค่ะ เสียบสายนะคะ เพื่อที่ จะต่อ Apple CarPlay นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านหลังกันบ้างค่ะ มาค่ะ ดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง ตรงนี้นะคะเบาะก็สามารถปรับได้ 60-40 นะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านตรงกลางนะคะ อันนี้เราก็จะมีเป็นที่ชาร์จไฟนะคะมาให้ ตรงนี้เป็นวางโทรศัพท์นะคะ เวลาชาร์จก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนปลั๊กนะคะมาให้เป็นสองตานะคะ ตรงนี้ มีขนาดอยู่ที่ 220 โวลต์นะคะ หรือว่า 100 วัตต์นั่นเอง เป็นพรม GR Sport ค่ะ เดี๋ยวหญิงไล่ขึ้นไปเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ตรงไฟค่ะ แล้วก็จะมีที่ปรับแอร์ด้วยนะคะ ปรับเป็นออโต้ก็ได้ค่ะ เพิ่มพัดลมก็ได้ ส่วนอุณหภูมินะคะ ก็ปรับจากทางด้านหน้าได้เลย เดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตนะคะ เป็นปรับเบาะให้ดูนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่ดึงทีเดียวนะคะ เบาะก็จะพับ มาให้แบบนี้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตรงนี้นะคะ ไว้เป็นขึ้นลงสำหรับแถวที่3แถวที่3ก็นั่งได้นะคะ แล้วก็ จะมีที่นะคะ เว้นในเรื่องของ หัวเข่าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์นะคะ อยู่ทางด้านบนให้ อีก2จุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะ กับเจ้า Fortuner นะคะ 2.8 GR Sport ขับ 4 นะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อย่าลืมค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลย สีนี้นะคะ ราคาปกตินะคะ 1,899,000 บาทค่ะ สีขาวแล้วก็สีแดงเพิ่มเงินนะคะ ก็โปรโมชั่นค่ะ ส่วนลดอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ แล้วก็ของแถมพิเศษนั่นเองค่ะ หรือนะคะจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้เอาละค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อหญิงเข้ามาได้เลยนะคะ หญิงทิ้งเบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืม add กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ